สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่นะครับ พี่ชื่อพี่ฟิล์มนะครับ นิสิตชั้นปีที่ 1 สาขาไบโอเทคนะครับ วันนี้พี่ก็จะพาน้องๆมารู้จักกับเครื่อง autoclave ของเรานะครับ ว่าเครื่อง autoclave นี้ คืออะไร มีไว้ทำอะไรนะครับ วันนี้พี่ก็ได้เตรียมอาหารทิชชูนะครับ ทิชชูแปลว่าอะไร ทิชชูแปลว่าเนื้อเยื่อนั่นเองนะครับ ครับ แล้วก็จะนำอาหารทิชชูนี่แหละครับ มาทำการฆ่าเชื้อในเครื่อง autoclave ของเรานะครับ อย่างแรกเราก็ต้องเช็คดูเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่อง autoclave ของเรานั้นมีน้ำอยู่หรือเปล่านะครับ น้ำนั้นก็คือน้ำกลั่นนะครับ ถ้าไม่มีเราก็เติมลงไปนะครับ เติมลงไปให้ได้ปริมาตรที่เรากำหนดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณปิ่มๆของตัวเครื่องนะครับ ใต้ตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่เติมน้ำก็จะทำให้เครื่องไหม้ได้นะครับ พอได้ปริมาตรที่กำหนดไว้แล้วนะครับ เราก็จะหยุดการเติมน้ำลงไปนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะนำอาหารทิชชูที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปในเครื่อง autoclave เพื่อทำการฆ่าเชื้อนะครับ ทำไมเราต้องทำการฆ่าเชื้อนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ฆ่าเชื้อนะครับ จะทำให้อาหารทิชชูของเรานั้น con ได้นะครับ น้องๆก็จะได้เจอคำศัพท์อยู่แล้วนะครับ คำว่า con มาจากคำว่า contaminate นะครับ แปลว่าการปนเปื้อนของเชื้อนะครับ เครื่อง autoclave เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องใหญ่แล้วก็จะสามารถใส่ได้ 2 ชั้นนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะปิดฝาตัวเครื่องลงนะครับ แล้วก็เช็คดูเครื่องนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเปิด สวิตช์ power นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการล็อกนะครับ แล้วก็จะมาเช็คอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่เราจะใช้นี่ก็จะอยู่ที่ 121 องศาเซลเซียสนะครับ เวลาที่เราจะใช้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 15 นาทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะรอประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถึงจะเอาอาหารทิชชูของเราออกมาได้นะครับ เห็นไหมล่ะน้องๆว่าเครื่อง autoclave ใช้ไม่ยากเลย พี่อยากให้น้องๆมาลองใช้กันนะครับ พี่จะรอนะครับ น้องๆเด็ก 65 ทุกคน ไว้เจอกันครับ